การเปิดตัว JF-17 Block ใหม่สร้างความสนใจในภูมิภาคอาเซียนอย่างมาก ในฐานะเจ็ตขับไล่ยุคใหม่ที่พัฒนาสมรรถนะด้านการรบทางอากาศอย่างต่อเนื่อง JF-17 Block ใหม่มาพร้อมเรดาร์ทันสมัยระบบอาวุธอัจฉริยะและเทคโนโลยีการบินที่ถูกออกแบบเพื่อเพิ่มความแม่นยำและความอยู่รอดในสนามรบ นักวิเคราะห์หลายฝ่ายนำ JF-17 มาเปรียบเทียบกับ F-16 ของไทย โดยมองทั้งด้านความคล่องตัวระบบเซ็นเซอร์และประสิทธิภาพในภารกิจทางทหาร แม้ F-16 จะมีประสบการณ์การใช้งานยาวนานแต่ JF-17 Block ใหม่โดดเด่นด้านต้นทุนการปฏิบัติการและความยืดหยุ่นในการใช้งานของประเทศกำลังพัฒนา การปรากฏตัวของ JF-17 ในอาเซียนสะท้อนการเปลี่ยนแปลงของตลาดอาวุธและทางเลือกใหม่สำหรับประเทศที่ต้องการเสริมกำลังทางอากาศอย่างคุ้มค่า ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่า JF-17 ไม่ได้มาแทนที่ F-16 โดยตรงแต่เป็นทางเลือกเสริมที่ตอบโจทย์ภารกิจป้องกันประเทศและการลาดตระเวนทางอากาศ ด้านเทคโนโลยีการสื่อสารและการเชื่อมต่อระบบ JF-17 Block ใหม่ได้รับการพัฒนาให้ทำงานร่วมกับระบบควบคุมและเตือนภัยได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ในมุมมองด้านยุทธศาสตร์การแข่งขันระหว่างเครื่องบินรบสะท้อนความพยายามของหลายประเทศในการรักษาสมดุลอำนาจทางอากาศในภูมิภาคอาเซียนสำหรับไทยการติดตามความเคลื่อนไหวของ JF-17 เป็นส่วนหนึ่งของการประเมินภูมิทัศน์ความมั่นคงและการวางแผนพัฒนากองทัพอากาศในอนาคต